บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุดตังเอกังสมัย,ยังภะควาสกเกสุวิหรารติกปิละวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาภพิกุสังเคนะสัตทิงประจมัเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิ ทัศหิจะโลกาทาตุหิเทวตาเยปุเยณะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะพิกุสังคันจะอตโขจตุนังสุทธาวาสากายิกาหนังเทวนังเอตะทโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหรติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะจัตทิงปจัจจมัตเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิ ทัสไสหิจโลกาทาตุหิเทวตายเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคันจะยันูนะมะยมปิเยนะภควาเตนุป,ปะสังกเมยยมะอุป,ปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยามาติอตโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพละวาปุริโสสัม มันชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาริตังวาพาหังสัม,มิเชยสัม,มิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตะระหิตาภคะวโตปุระโตป,โต,ปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทะตะวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตโขอเอกเทวตาภคะวโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิ มหาสมโยปะวะนาสมิงเทวกายาสมาาาัคตะสมาคตาอาคต,ตามหะอิอาคตามหะอิมังธรรมะสม,มยังทักิตาเยวะอป,ปร,ะราชิตาสังคันติอตโขอปราเทวตาภควตโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตระโขตัตระพิกขโวสม,มาทหังสุจิตตัง อัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนเนตานิคะเหตวาอินทริยานิบรักันติปันธิตาติอัตโขอ,อัปราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะ มะเมชาเตจรันติสุทาวิมะาลาจักขุมัตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรนังขตาเสนะเตคมิสันติอัปปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสสันตีติ อัตโขพคกวาภิกขุอมันเตสิเยปุยเยนะพิกเวทัสะสุโลกะทาทุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคันจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัพพุทธาเตสัมปิภักวันตานังเอตประมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอะเหสุาาง เสยยะถาปิไมหังไมไมหังเอตะระหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัพพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะระหิอจิคิสามิ พิกเวเทวกายนังนามานิกิตยิสสามิพิกเวเทวกายนังนามานิเทสสิสสามิพิกเวเทวกายนังนามานิตังสุาธาสาทุกังมะนะสิกะโรทะพาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิคูภคะวโตปจัตโสสูงภคะวาเอตะทะโวจะ สิโลกะมนุษย์กสามิยะะมมัตถภูมิตาทสศิตาเยสิตา,ตาคิริคับพรังปหิตตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสัสลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโ,โอทาตามะนาศาศาศัสสุทธาวิปสัสสณะมะนาวิลา พิโยปัญจสเตยัตวาวเนกปิละวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิขโวเตจะอาตับปมะกะรุงสุตวาพุทธสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุษยานทัศนังอเปเกสตะมัทขคุงสหัสสังอทะสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุษยานมัทธสุง อปเปเกนันตมัททักขุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตัโตอมันตยิสัทธาจาวะเกสาวสเนระเตเทวกายาอภิกันตาตวิชานาทภิขโวเยโวหังกิตยิสัตมิ คิราหิอนุปปพโสสตสะหัสสาวยักขาภุมมากปิละวัทวาอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนังสมิต ah ิงวะนังฉะสะหัสษาเหมวตายะขาณัตตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนังสมิติงวะนัง สาตาคิราติสหัสสายยขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิการมุงพิขุนังสมมิติงวะนังอิเจเตโสละสสหัสสายยขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิการมุงพิขุนังสมมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสัตตายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทะมานา อภิกรรมมุงพิคขุนังสม,มิติวงวะนังกุมพิโรราชคายิากโกเวปุลันสนิเวสนางพิโยนังสตตะสหัสสังยขานางปิรูปาสติภุมกุมพิโรราชาากกราคาิโกโสปาคะสมิติวงวะนังปุริมันจะทิสังราชาทตารัตโธปรสาสติ คันทพพานังอธิปติมหาราชายศส,สิโสปุตตปิตัตสภะอะโวอินทนามามหาหพลาอิทิมัโตชุติมโตวนาวันโตยศสิโนมุธมามนาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวะนังตะขินันจะที่สังราชาวิรุละโผตับปสาสติกุมพันทานังอธิปติมหาราชายศส,สิโสปุตตปิตัตสภะอะโวอินทนามามามหพลา อิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมมานาอภิกามุงพิกุนางสมิติงวะวนางปัจชิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายัสาสิโสปุตตบิต,บบตสสะะหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมัโตชิติมโตวนวันโตยัสาสิโนโมมามนาอภิกามุงพิกูนังสัมมิติงวะนังอุตรัญจะที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสาสิโส ุตตปิตัตสสะพะหาโวอินทนามามหพพราอิทิมันโตชุติมโตว,วันนวันโตยศศิโนมทมานาอภิกาโมภิกขูนังสม,มิติงวะนังบุริมะทิสังทัตะรัตโถท,ทกิเนนวิรุทธะโกปชิเมณวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตรโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัทธันละมานาอัถังสุวะเนกปิละวัฒเว เตสังมายาวิโนสทาสาอาคูวันจัณิกาศัทธามายากุเตนทุตเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกเมเศโถจะก,กินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมัตตลิมาตาลิจิตเะเสนโนจะคันทโพโณนโรล,ลาชาชนโนสะโพ อคูปัญจสิโขเจวะติมพรรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพาสาหาราชุพิโมทมานาอภิกามูงพิกูนางสัมมิติงวะนังอัฐคูณภา,านาภะสานาคาเวสาลาสาหาตัชกากัมลันสตราอคูปายาคาสาหายาติพิ ยามุนาทะตะรัฐาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสัสม,มิติงวะนางเยนาคราเชสหัสาหารันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธะจักขูเวหายะเวหายสาเตวะณมัชป,ปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตะ ตถานาคราชานามาสิสุปันโตเขมะมะเสกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปันนาสาระมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเธนะสมุทังอสุราสิตา พาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกะละกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวคษาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโชนมุจีสหสตันจะผลิปุตตะนังสะเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพะลิงเสนังระหุพัะมุปาขะมุงสะมะโยธานิพัทันเตภิกขูนังสัมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตทาคมุงวะรุนาวารุนาเทวาโสโมจะ ยะสัสหะเมตากุณากายิกาอคูเทวายัสสิโนทาเสเททัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนมทามานาอภิกามุงพิขูนังสัมมิติงวะนังเวณทูจะเทวาสหะรีจะ,ะสัมมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสูปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขันตานิปุรักิตาวาคูมันทะวะลาหกาวสุนังวะสะโวเศโทสะโกปาคะ ปุรินทัโททัเสเททัสะทากายาสเพนานัตตะวัน,นิโนอิทิมโตชุติมโตว,วนาวันโตยะสสิโนมทะมานาอภิกามุงพิกขูนังสัม,มิติงวะนังอัถาคูสหภูเทวาชะละมักขิสิขาริวะอลิทตาจะโรชาจะอุม,มาบุพะนิพาสิโนวรุนาสหาธรรมาจะอจุตาจะ เนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสะวเนสิโนทัศเสเททัสะทากายาสัพเพนนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิคามุงพิหนุพิกขูนังสมิติงวะนัง สมนา,ามหาสมนา,ามนุษสามนุษย์สุตมาขิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฐาคูฮรโยเทวาเยจโลหิตวาวสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิโนทัเสเททัศธากายาสเพนานตตะวน,นิโนอิทิมโตชุติมโตว,วนาวนโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสัมมิติงวะนางสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคนาสาสหาโอทาตะไย,ยะหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขนา สัทธามมตาหาราคชามิสก,กาจะยศสิโนทะนะ่ยังอาคาปชุโน no. โยทิสาอาภิวัส,สติทเสเททัศธากายาสเพนานตตะวน,นิโ no. นอิทิมัโตชุติมโตว,วันนวันโตวิศสิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยศศิโน สัมพิตก,กาลามเสตถาชตินามาจะอาสวานิม,มานานะติโนอาคูอัถาคูประนิมมิตาทเสเตทัศ t ากาย y สเพนานัตตะวัน,นิโนอิทิมัโตชติมันโตว,วันนวันโตยัสัตสิโนมุนทะมานาอภิกามุงพิขูนังสัมมิติงวะนังสัตเถเตเท,เทวนิกายาสเพนานัตตะวัน,นิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทิสาสหาปะปวุฒะชาติมขีลังโอคติน,นะมะนาสวังทักเขโมคตะรังนาคังจันทังวอสิตาติตังสุพรมมาประัมะโตจะปุตตะอิทิมโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคสม,มิติงวะนังสหัสสพรหมมโรกานังมหาพรหมมาภิ ติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทัศเศษฐิสราอาคูปเจกะวะสะวะติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอ,อภิกกันเตสินเทเทเวสพรม,มเกมระเสนาอภิกกามิปันสะกันหัสสะมันทิยัง เอทะคันหะทะพันทะทะราเคนะปันทะมันทุโวสัมันตาปริวาเรทะมาโวมุนจิตทะโกจินังอิติตัตทะมหาเสนโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมหัจะ สรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกโมเมโคธนยันโตสวิชุโกตทาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวะเสตันจะสัพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวะเกศาสเนระเตมรเสนาอภิก,กันตาเตวิชานาทะิขขโว เกตอาตปะมะกะรุงสุตวาพุทธศาส,าสนังวิตราเคหิปาก,กามุงเนสังโรมัมปิอิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพระยาตีตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่15มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะบุญญธิกาลัสสะสัพพันตรายานิวารณะ,ะสม,มัตสสะภคกวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะวัตติงสมะสมะหาปุริสลักขนานุภาเวนะอสีตะยานุพยัญชนะ พยัญชะน,น, Goodnight นะนุภาเวนะพยัญชนะนุภานะอัฏุตระสตะบังคารานุภาเวนะฉับพ bueno. ันนะรังส <AS> ิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัศปารมิตานุภาเวนะทัอุปปารมิตานุภาเวนะทัศปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะระลานุภาเวนะเยยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมขันทานุภาเวนะณวโลกุตรธรรมานุภาเวนะ,วะ ถังคิกะมัคคานุภาเวนะอัตสมาปติยานุภาเวนะชละวิญญาชละพิญญานุภาเวนะจตุสัจจะยาญานานุภาเวนะทัศพะละญา,านานุภาเวนะสัพพัญยุตญาณา,านุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเเกขา นุภาเวนะสัพพะริตตานุภาเวนะรัตตะนัตตยะสระนานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุป,ปัทวะทุกขโทมะนสุปายาสาวินสันตุสัพพะอันตรายาปิวินสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชนตุทิคายุตาตุยหังโหตุตัสสะ วัสสชีเวนะสัมมังคิโกโหตุสัพพธาอากาสัปปัต,ตะวะนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขาเทวตาสตาสทาตุมเหออนุรักขันตุ พระวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสภะพุทธานุภาเวนะสทาโสตีพระวันตุเตพระวตุสัพพมังคลรังรักขันตุสัพพเทวตาสพะธรรมานุภาเวนะสทาโสตีพระวันตุเตพระวตุสัพพังคะังรักขันตุสัพพเทวตาสภะสังฆานุภาเวนะสทาโสตีพระวันตุเต นักขัตยักขภูตานังปปักขะหะนิวารนาปริสตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปปัตเทเวนักขัตยักขภูตานังปปักคะหะนิวารนาปริสตัสสานุภาเวนะหัตตะวาเตสังอุปปัตเทเวนักขัตยักขภูตานังปปักคะหะนิวารนา ปริตัสานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปัฏเวบทที่16พัทเทกรัตตะคาถาอติตังนานะวะคเมยะนัปะติกังเข อนัคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยธะตะตีตามปะหนีนตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วแต่สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปจ,จุปันนันจะโยธรรมังตัฏฐะตัฏฐวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะ นุพูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแงมไม่คอนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนืองให้ปลุกโปร่งเถิดอชเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญะมระนังสุเวพึงทำความเพียรเสรสระในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาอีโนสังครันเตนะมหาเสเตนะมั เพราะว่าความผัดเพี้ยนจากมัดกับมัจุราชผู้มเีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมะตัตทิตังตังเวพัเทกระรตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนมีผู้สงบย่อมเรียกบุคคล ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้แล้วมีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งด้วยประการหลักชนี้แหละบทที่17อภินหะปจจะเวเวคณะปะทะช,ชะราธรรมมัมหิชะรังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้น ความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิธรรมมหิพยาธิงอนติโตเรามีความจำไข้ธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมราณะธรรมม,มมหิมรณงอนติโตตา่างเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมะสะโกกรรมมะสะกรรมหิกรรม,มทายโทกรรม,มโยธานิกรรม,มพันทุกกรรม,มะปฏะิสารณาส,สารโนสารนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกามังกริสามิกัญญานางังวาปะปากังวาตัสะยาโททายาโททาภวิสามิเราจักทากรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจัะเป็นทายาติคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิตัพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทิน